สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็ก
วันนี้นะคะพบกับคุณครูนวลคุณครูเฟิร์น สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยผลไม้บ้านเรานะคะ ผลไม้บ้านเรา วันนี้คุณครูมีผลไม้มาให้เด็กๆดูนะคะ ลองกอง
ๆฝรั่ง
ฝรั่ง สับปะรด แก้วมังกร ลำไย
มังคุดค่ะแล้วก็เงาะนะคะ
มังคุด เงาะ
มะม่วงค่ะ แล้วก็มีน้อยหนาด้วยนะคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะ ค่ะ วันนี้คุณครูเฟิร์นมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ
กิจกรรมอะไรเอ่ยคุณครูเฟิร์น
วันนี้คุณครูเฟิร์นมีกิจกรรมกระโดดขาเดียวไปข้างหน้ามาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เด็กๆอยากทำหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากทำแล้วไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณครูมีกรวย2อันนะคะ วางไว้ตรงจุดที่1ค่ะ แล้วเดินต่อมามาวางไว้จุดที่2นะคะ จุดที่1กับจุดที่2ห่างกันประมาณ 4-5 เมตรนะคะ เด็กๆสามารถนำขวดน้ำหรืออุปกรณ์ในบ้านมาทำกิจกรรมได้เลยนะคะ ค่ะ มาดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ ให้เด็กๆยกขาขึ้นข้างหนึ่งนะคะ แล้วเอามือเท้าสะเอวค่ะ จากนั้นให้เด็กๆกระโดดขาเดียวไปข้างหน้านะคะ กระโดดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เด็กๆสามารถทำกิจกรรมได้หลายๆรอบเลยนะคะ ตามที่เด็กๆต้องการค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆดูวิดีโอคุณครูเฟิร์นทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆทำได้ไหมคะ
ค่ะ เด็กๆสามารถทำกิจกรรมได้ในหลายๆรอบนะคะ ตามที่เด็กๆต้องการเลยค่ะ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเด็กๆให้แข็งแรงนะคะ ค่ะ ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมอยู่นั้น รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอหรือรูปภาพ ส่งมาให้ครูดูทางไลน์ด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเฟิร์นแล้วก็คุณครูนวลขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย